สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Magrood จะมาไลฟ์สรุปคำพิพากษาคดีระหว่างกรมสรรพากรของสวีเดนกับสมาคมวัดแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยแล้วก็ชาวพุทธที่ไม่ใช่คนไทยในสวีเดนเนี่ยสนใจกันมากนะคะมาดูผลการตัดสินออกมาแล้วนะคะ Magrood เห็นเขาแชร์มาก็เลยเอามาไลฟ์สรุปให้ฟังสั้นๆนะคะไลฟ์นี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจเรื่องวัดนะคะในต่างวัดไทยในต่างแดนหรือเรื่องศาสนาพุทธในต่างประเทศแล้วก็คนที่สนใจเรื่องภาษาสวีเดนค่ะเพราะว่าเราจะสรุปคร่าวๆแล้วก็ตึ๊ดเอาไปตรงนี้นะคะแล้วก็ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งค่ะระหว่างนี้ใครที่คิดว่าคนรู้จักเราจะสนใจแชร์ไปได้นะคะหรือว่าแท็กเขาก็มาฟังได้นะคะโอเคจะฝึกอ่านภาษาสวีเดนขั้นสูงด้วยค่ะตืดอืมโอเคนะคะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาดูนะคะคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะคดีนี้เป็นคดีระหว่างหน่วยงานราชการนะคะหน่วยงานราชการกับเอกชนเพราะฉะนั้นศาลที่จะดูแลคดีพวกนี้ก็คือศาลปกครองนะคะไม่ใช่ศาลอาญาไม่ใช่ศาลยุติธรรมทั่วไปนะคะอันนี้เป็นศาลปกครองนะคะซึ่งศาลปกครองเขาเรียกว่า Förvalt Förvaltningsrätten นะคะไลฟ์นี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจภาษาสวีเดนและระบบกฎหมายสวีเดนนะคะที่ฟอร์ลุน dom คือคำพิพากษาออกมาเมื่อวันที่สี่เดือนหกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะที่ฟอร์ลุนหมายเลขคดี målnummer แปลว่าหมายเลขคดีนะคะสำหรับใครที่มีคดีความจะได้ทราบว่าจะดูยังไงโอเคนะอันนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า klagande klagande ก็คือฝ่ายที่อุทธรณ์หรือผู้อุทธรณ์นะคะมาจากคำว่า klaga นะคะอุทธรณ์ก็คือชื่อตามนี้นะคะโอเคนะทนายทนายตัวแทนนะคะคือคุณทนายยูวันมิเรียนคนนี้เก่งมากนะคะเขาทำคดีนี้สำเร็จเก่งมากนะคะโอเคนะแล้ว motpart แปลว่าคู่ความค่ะอันนี้ฝ่ายนี้คือฝ่ายที่อุทธรณ์ไป klagande นะคะอุทธรณ์คำตัดสินของหน่วยงานราชการนะคะอุทธรณ์คำตัดสินของหน่วยงานราชการต้องอุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองนะคะถ้าเราได้รับคำตัดสินจากกรมสรรพากรหรือสำนักงานประกันสังคมหรืออะไรที่เราไม่พอใจเนี่ยสามารถอุทธรณ์ไปได้ที่ศาลอุทธรณ์นะคะโอเคคู่ความคู่ความก็คือ Skatteverket กรมสรรพากรค่ะ หน่วยที่หน่วยภาษีที่ ห้าสิบห้า ที่เมืองเวสเตอร์วีกนะคะ Överklagat beslut beslut กรณีนี้นะคะ ถ้าเป็น beslut ที่ออกมาจากศาลจะแปลว่าคำสั่ง ถ้ามาจากหน่วยงานราชการเนี่ยแปลว่าคำตัดสินนะคะคำสั่งก็ได้หรือคำตัดสินก็ได้นะคะ Överklagat คืออุทธรณ์อันนี้คือคำสั่งหรือคำตัดสินที่อุทธรณ์ไป เราอุทธรณ์คำตัดสินก่อนหน้านี้ Magrood เคยทำไลฟ์เรื่องการอุทธรณ์ไปแล้วนะคะ อันนี้ได้เห็นตัวอย่างของจริงนะคะ ได้เห็นของจริงเลยนะคะว่าอุทธรณ์คำอุทธรณ์คำตัดสินของกรมสรรพากรใส่ S นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของที่เขาออกมาเมื่อวันที่เท่านี้นะคะ หมายเลขเรื่องชื่อนี้แล้วก็ชื่อนี้นะคะ ต่อไป saken กรณีนี้ saken ไม่ได้แปลว่าของนะคะ saken แปลว่าเรื่อง เรื่องนะคะ เป็นเรื่องอะไรที่อุทธรณ์ไปนี่นะคะ เรื่องที่อุทธรณ์ไปก็คือเรื่อง arbetsgivaravgifter คือค่าธรรมเนียมนายจ้าง ค่าธรรมเนียมที่นายจ้างจะต้องจ่ายนะคะ กรณีนี้คือค่าธรรมเนียมนายจ้างเนื่องจากอะไร เนื่องจาก kostförmån förmån แปลว่าสวัสดิการ สวัสดิการของลูกจ้างนะคะสวัสดิการด้านอาหารของลูกจ้าง ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งคือ bostadsförmån นะคะ สวัสดิการด้านที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านพักสวัสดิการ อันนี้คือมุมมองของกรมสรรพากรนะคะ เขามองว่า อาอาหารที่คนเอาไปถวายพระเนี่ยนะคะ พระที่ได้รับเนี่ยเขามองว่าเป็นสวัสดิการด้านอาหาร คือได้อาหารฟรี ก็จะต้องนายจ้างก็จะต้อง แล้วเขาก็จะมองว่าสมาคมเนี่ยเป็นนายจ้างจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนายจ้างนะคะแล้วก็แล้วก็การที่พระได้อยู่ที่วัดเนี่ยเป็นสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัยได้อยู่ฟรี ซึ่งอันนี้เป็นมุมมองของกรมสรรพากรนะคะ โอเคนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเป็นของปีภาษีที่ สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ช่วงเดือนมกราถึงกันยา สองพันสิบแปด อันนี้คือเรื่องเรื่องที่ศาลจะต้องวินิจฉัยนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องเรื่องอค่าค่าทดแทนนะคะ ค่าทดแทนของทนาย โอเคนะ เสร็จแล้วคำชี้ขาดคำชี้ขาดของศาลปกครองนะคะ avgörande แปลว่าคำชี้ขาดนะคะวินิจฉัยออกมาแล้วศาลปกครอง förvaltningsrätten bifaller överklagandet bifaller แปลว่า แปลว่าตัดสินตามที่อุทธรณ์ไปนะคะ คืออตัดสินอนุมัติยินยอม หรือว่าตัดสินตามที่อุทธรณ์ไป แล้วแต่บริบทนะคะคำว่า bifaller เนี่ยก็คือตัดสินตามนั้นนะคะ ก็คือตัดสินตามที่ฝ่ายฝ่ายสมาคมอุทธรณ์ไป เถียงกับสรรพากร แล้วก็ฝ่ายสมาคมชนะชนะคดีในในชั้นศาลปกครองนะคะ ต่อไป förvaltningsrätten avslår yrkande om muntlig förhandling แล้วทางฝ่ายที่อุทธรณ์ไปเนี่ยนะคะก็ขอต่อศาลด้วยนะคะขอต่อศาลว่าให้ มีการพิจารณาคดีด้วยวาจาพิจารณาพิจารณาคดีปากเปล่าที่ศาลบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาไม่ไปศาลหรอปกติปกติถ้าเป็นศาลปกครองเนี่ยนะคะ ศาลสามารถตัดสินคดีจากเอกสารได้เลยไม่ต้องนัดไปที่ศาลนะคะไม่ต้องไป สืบพยานไม่ต้องไปอะไรที่ศาลนะคะโอเคนะแล้วกรณีนี้เนี่ยคือขอไปไปที่ศาลแต่ศาลศาลไม่นะคะศาลปฏิเสธคำว่า avslår แปลว่าปฏิเสธนะใครที่ ทำเรื่องวีซ่าเรื่องใบอนุญาตอยู่อาศัยศึกษาคำนี้ไว้นะคะ avslår แปลว่าปฏิเสธปฏิเสธคำขอ โอเคนะแล้วศาลเนี่ยนะคะก็ยัง ออกคำสั่งมาว่า ให้มีการจ่าย ให้มีการจ่ายเงินชดเชย ให้กับ ฝ่ายที่อุทธรณ์สำหรับค่า สำหรับค่าตัวแทนทางกฎหมายค่าทนายนั่นเองนะคะเป็นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น โครนนะคะ รวมรวมภาษีรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ โอเคนะก็คือฝ่ายที่แพ้จะจ่ายนะคะเท่าที่ Magrood ไปอ่านตอนท้าย โอเคบทสรุปสั้นๆก็คือว่าฝ่ายที่อุทธรณ์ไปหรือทางสมาคมที่อุทธรณ์ไปเนี่ยนะคะก็ได้ได้ตามที่อุทธรณ์ไปนะคะก็คือพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือชนะคดีกับกรมสรรพากรนะคะคือสรรพากรเขาจะให้ให้ให้จ่ายภาษีนายจ้างเนาะก็มีเท่านี้ค่ะใครที่สนใจรายละเอียดเรื่องราวความเป็นมาก็ไปอ่านได้นะคะ Magrood ยังอ่าน ไม่ละเอียดนะคะอ่านคร่าวๆก็จะมี bakgrund คือพื้นเพความเป็นมานะคะแล้วเขาก็จะเล่ามีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธนะคะรู้สึกว่าเหตุผลที่เขาใช้ ในการต่อสู้คดีเดี๋ยวไปอ่านกันเองดีกว่าเนาะมันมันเยอะแต่ Magrood ชอบตรงประโยคที่ ชอบชอบประโยคนี้ค่ะ Yrkan อ่า bakgrund ก็คือพื้นเพความเป็นมา background นะคะ yrkande คือคำขอคำขอให้ศาลตัดสินนะคะทางสมาคมเนี่ยก็เอ่ยไปหยิบยกประเด็นนี้มาพูดค่ะ Religionsfriheten religion religion แปลว่าศาสนา frihet แปลว่าเสรีภาพนะคะเสรีภาพทางศาสนา จะแปลว่าเสรีภาพในการนับถือศาสนาก็ได้แต่ Magrood ชอบว่าเสรีภาพทางศาสนามากกว่าเพราะว่าเขาให้เสรีภาพที่จะนับถือก็ได้ไม่นับถือก็ได้ถ้านับถือจะนับถือศาสนาไหนก็ได้นะคะ อันนี้คือคนที่อยู่ที่นี่มีสิทธิ์ที่จะนับถือศาสนาไหนก็ได้แล้วนอกจากนี้เขาก็พูดว่า เขาจะมีอีกคำหนึ่งที่ Magrood ชอบ lika behandling เขาก็เปรียบเทียบนะคะว่าหลัก lika behandlingsprincipen นะคะ princip แปลว่าหลัก behandling แปลว่าการปฏิบัติต่อนะคะการปฏิบัติแล้วก็ lika อย่างเท่าเทียมกันอันนี้ก็คือว่าหลักในการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันเขาก็ให้เหตุผลว่า ถ้าสมมุติว่าจะให้สมาคมชาวพุทธเนี่ยนะคะหรือว่าสมาคมแห่งนี้เนี่ยจ่ายค่า ถ้าจะมองว่าอาหารและที่อยู่อาศัยเป็น สวัสดิการที่เหมือนกับเปรียบเทียบกับที่ลูกจ้างได้ ถ้าต้องเก็บภาษีในส่วนนี้ก็ต้องไปเก็บภาษีของของศาสนาอื่นด้วยสินะคะ อันนี้ก็ใครที่สนใจไปดูได้นะคะ ลองค้น Magrood ค้นดูที่ Magrood แชร์ไว้ที่ที่เพจของของ Magrood นะคะ กำลังจะดูว่าต้นฉบับ ค้นดูได้ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเราเอาข้อมูลนี้มาได้ยังไง ที่สวีเดนเนี่ยนะคะ เอกสารราชการ เอกสารราชการส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเป็นเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ offentlig handling offentlig handling handling แปลว่าเอกสาร offentlig แปลว่าสาธารณะ เอกสารสาธารณะ เป็นข้อมูลสาธารณะ หมายความว่าประชาชนธรรมดาสามารถขอดูเอกสารเหล่านี้ได้นะคะ ยกเว้นกรณีที่เป็นเรื่องเป็น เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของประเทศ เรื่องคดีข่มขืนเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องเกี่ยวกับสำนักงานบริการสังคม ข้อมูลนี้จะปิดเป็นความลับนะคะ ข้อมูลที่เขาจะต้องรักษาเป็นความลับเขาเรียกว่า sekretess นะคะ sekretess เป็นการรักษาความลับนะคะ อย่างเช่น ครูที่ทำงานที่โรงเรียนเนี่ยก็จะพูดเรื่องนักเรียนให้กับคนนอกฟังไม่ได้นะคะ เขาปรึกษากันได้แต่เฉพาะในกลุ่มที่ทำงานกับนักเรียนคนนี้ แล้วก็ล่ามก็มีหน้าที่ต้องรักษาความลับ หน้าที่ที่จะต้องรักษาความลับเนี่ยเขาเรียกว่า tystnadsplikt นะคะ ถ้ามกุฎจำไม่ผิดครูเนี่ยจะอยู่ภายใต้ sekretess ส่วนล่าม จะเป็น tystnadsplikt นะคะ Magrood จำรายละเอียดไม่ได้ว่าว่ามันต่างกันมากน้อยเท่าไหร่ แต่ทราบว่าคนที่ทำงานเป็นล่าม คนที่ทำงานเป็นครู คนที่ทำงานเป็นหมอพยาบาลทำงานสำนักงานบริการสังคมอย่างเงี้ย เปิดเผยความลับไม่ได้นะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เป็น offentlig handling เนี่ยสามารถที่จะเปิดเผยได้ เดี๋ยวเช็คว่าสะกดถูกหรือเปล่านะคะ อ่าตืดๆคิดว่าสะกดถูก อืมถูกต้องค่ะ offent offentlig handling นะคะ ถูกต้องค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พอเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านดูนะคะ วันไหน Magrood มีเวลา Magrood ก็จะอ่านอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าเป็นประเด็นเรื่องการมองเกี่ยวกับศาสนาพุทธที่น่าสนใจ วันนี้พอเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ